สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม พบพ้อกับคนนอนนาอีกแล้วครับ มื้อนี้ นอนนา กำลังเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินข้าวครับผม กองทัพเราต้องเดินด้วยท้องครับ ผมก็ได้ปลาขาว ปลาขาว สิมาปิ้งมาย่างมาลาบแล้วครับผม เดี๋ยวเฮ็ดเมนู แต่ว่าอาจจะบ่สดปานใด เพราะว่ามันได้แต่เที่ยงพุ้นเนาะ อากาศก็ร้อน บ่มีตู้เย็นครับ ก็เลยเอาแบบจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวสิลาบครับผม ลาบแซ่บๆ สูตรลาบนี่เฮานี่แหละครับผม ก่อนอื่นคั่วปลากันครับ เอ้ย สวัสดีครับ ไปครับเด้อ ซ้อนดีกว่า ช้อน ช้อน โอ้ย มันสดไคอยู่ แต่เนื้อมันเป็นลาบครับผม ลาบสูตรบ้านเฮาบ้านนาเฮานี่แหละครับผม ครับ หลังจากเฮาคั่วบ่เอาขี้ใส่นำครับ ปาดแบบเสียงๆ มาเลย มาฟักครับบัดนี้ เดี๋ยวตัดระบบหางออกก่อน <laughs> นะครับ ทุกตัวผมสิใส่บ่เอาขี้มาเลย มันจะปลาบ่สดปานใดครับ แนวแซ่บต้องดนเล็กน้อยเลยครับ ต้องฟักให้มุ่นเล็กน้อยครับ เอ้า เราก็จั่งไปต้มน้ำปลาแดกรวนครับผม ฟักเสร็จก่อน นี่แหละครับผม ฟักเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ข่าอ่อน ฟักเบิดเลยปลาอยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวไปทำให้สุกก่อนครับผม นี่แหละ เดี๋ยวผมจะซอยหัวข่าใส่น้ำพร้อมหอมๆครับผม ก่อนอื่นเราลวกข่ากันครับ เพราะว่าหม้อผมสิได้ต้มน้ำปลาแดก โอ้ ใส่หลายครับ ลวกข่าก่อน ฮ้อนครับ เป็นจั่งใดบุฝนคือเป็นจั่งซี้ คือว่าเข้าฤดูฝนแล้ว คือจิฟ้าแจ้งจ่างป่างอยู่ครับ ตาย เข้านั่นแหล้ว บ่ได้เฮ็ดง่ายแล้ว หว่านไป มันสิบ่ตายแล้งบ่ แม่นก็ใส่น้ำหลายโพดมัน ลวกข่าซื่อแหม หลายโพด ของแซ่บต้องใจเย็นนะครับ นี่ละนึ่งข้าวเด้ เพราะว่ามาข้าวหว่างค่ำนี่ครับ เลยเฮ็ดอันนี้แจ๊กหน่อย น้ำเดือดแล้วครับ ลวกข่าอ่อน เบิดเท่านั้นแล้ว กับลาบปลาครับผม เข้ากันคักเด้ หาแนวมันเข้ากันแล้วครับ มาเฮ็ดกินจั่งแซ่บๆ เชฟบ้านๆ โอ้ย นี่ครับ ผมกำลังหั่นข่า ข่าเด้ครับ ใบมะกรูดครับผม แบบหอมๆไปเลย สูตรสมุนไพรครับผม แซ่บหลาย แซ่บหลายครับผม ผู้มักดอกหวา ผมมักอยู่แล้วข่าครับผม นี่ครับ เราต้องไปรวนให้มันสุก คั่วซะก่อนก็ได้ สูตรง่ายๆครับ ครับตอนเขาสิไปปรุงไปคั่วเขาก็ เกลือ อันนี้ ขิงข่าเหรอครับ ข่า ที่ผมซอยไว้ให้มันหอมครับผมไปคั่วเลย เดี๋ยวยังใส่โรยหน้าอีกเทีย ผงชูรสครับ นี่เราไปคั่วพอปลามันสุกครับผม หรือใส่น้ำปลาแดกเล็กน้อยก็ได้เดี๋ยวผมเหยาะใส่เล็กน้อยกันครับ น้อยเดียว ไปคั่วพอปลาสุกครับผมแล้วก็ปรุงเครื่อง กินครับผม อุ่นเข่าหนึ่งเข่ากันครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆหนึ่ง ปลาข้าวเดียวเนาะครับสุก โอ้เป็นไงครับ เดือนแจ้งวาดบ่แม่นน้ำฝนโลด <laughs> เอ้ยอีกจักหน่อยกับวันพระใหญ่เลยตัวนี้ใกล้จะเต็มดวงแล้วครับ เดือนแจ้งครับ มาเด้อครับเด้อมากินลาบปลานำกันสูตร สมุนไพรล่ะครับผม ครับหม้อเตรียมไว้แล้ว รอแต่ข้าวสุกแล้วก็ ปรุงรสได้เลยครับคั่วปลามันสุกก็พอ ครับ คั่วปลามันสุกครับผม แบบหอมๆไปเลย คั่วด้วย ข่าครับ ใส่ ใบ บักหูดพร้อมนะครับคั่ว พอมันสุก ถือว่าโอเคแล้วครับได้การแล้ว โอ้ได้การแล้วครับ ได้มักเผ็ดก็ใส่ จัดๆไปเลย โดยเฉพาะผมเอง พอจะใส่เข้าไปหอมพริกข้าวคั่วแล้วครับ เกลือนิดนึง ก่อน สิไปร่วนใส่หลายแล้วครับ หอมแดงกับพวก นั่นครับผมกับข่า มาเลยครับเด้อลาบปลา ลาบปลาขาวสอยครับผม นี่แหละครับเมนูผม สุดยอดแล้วรู้แล้ว ลาบปลาฝีมือตัวเอง สมชื่อข้าวเหนียวอยู่แล้ว หนึ่งร้อนๆครับผม โอ้ยมันต้องสอดมันสดเอาแล้ว ใส่พริกหลายมาเผ็ดครับ ดุกดิก ทางพี่ทางพี่ ลงมาพี่เด้อ มาซิมลาบปลาให้ได้แล้ว หาดุกดิก ซิมลาบปลาให้พ่อหน่อย เดี๋ยวนะ บิ๊กจะได้ซิมลาบปลานะวันนี้ เอ้า มันเผ็ดคือมันร้อน บุกช่วงคำหน่อยไว้ครับ มันก็สองมือเลย งัดเข้า เผ็ดบ่ดุกดิก หึ <laughs> มันก็เฮ็ดกินเองเนาะ บ่ได้เฮ็ดให้ลูกหลานดุกดิกกินเลย เผ็ดธรรมดาล่ะ โอ้ สมใช้เวลาเฮ็ดดนอยู่ครับ แซ่บอีหลี เริ่มเอาฮับบ่ลูก เอาเอา กินเลย นี่หม้อเพียบ ฝีมือครับ รีบไปไหนอ่ะ คำนี้หน่อยครับ หิวข้าว เมนู ของโปรดแล้วครับ แนวมักแล้วลาบปลาครับ ข่าอ่อน เจอกันครับ ครับผมดับไฟอันนี้ไว้ครับมันเดือนแจ้งอยู่ ครับผมอยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อนอนหลับฝันดีกันทุกคนครับ สวัสดีครับ